สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่า นำมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อครั้งสมัยก่อนราวๆ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีย้อนหลังกลับไป บ้านเมืองเราเต็มไปด้วย ป่าใหญ่ กันเยอะนะครับ สมัยนั้น ลุงเก่ง หนึ่งในนายพรานที่ยังคงหลงเหลืออยู่ เมื่อครั้งยังเป็นป่าใหญ่สมัยก่อน หากใครจะเข้าป่าหรือล่าสัตว์ส่วนใหญ่แล้ว คนที่มาจากในเมืองก็มักจะมาขอร้องให้ลุงเก่ง พาเข้าป่าอยู่ เป็นประจำ และวันนี้ก็เช่นกัน เจ้ากันกับเจ้ามิ่ง ซึ่งเป็นนักเดินทางมาจาก เมืองหลวง ก็มาว่าจ้างหรือขอร้องให้ลุงเก่งช่วยเป็นคนนำทางให้กับพวกเขาเข้าป่า เจ้ากัน ตกลงลุงจะพาพวกเราไปได้ไหมครับ ในขณะที่นายพรานเก่ง นั่งนิ่งเงียบ ใช้ความคิดพิจารณาอย่างหนัก เพราะป่าที่พูดนี้ มันเป็นป่าอาถรรพ์ ลุงเก่ง มีเหตุผลอะไรทำไมถึงเจาะจงป่าที่ว่านี้ด้วย ป่าลึกตรงนี้ไม่เคยมีใครเข้าไปแล้วออกมาได้ และนี่พวกเองยังคิดจะไปอีกหรือ ข้าว่า พวกเองก็คงได้ยินเกียรติศักดิ์ป่านี้บ้างไม่มากก็น้อยและทำไมถึงคิดจะไปล่ะ เจ้ามิ่ง เรื่องนี้นั่น พวกผมรู้ดีนะครับลุง ผมไปถามนายพรานมาหลายคนแล้ว ไม่มีพรานหน้าไหนเลย ที่คิดจะพาพวกผมเข้าไปในป่าแห่งนี้ ว่าแต่ลุงเถอะ ยินดีที่จะพานำทางพวกผมไปไหม เรื่องค่าจ้างไม่ต้องเป็นห่วง ลุงเก่ง ถ้าจะให้ผมพานำทางเข้าไป พวกคุณทั้งสองต้องตกลงทำตามที่ผมสั่งทุกอย่าง ไม่งั้นผมจะไม่พาไปถ้าผมให้ทำต้องทำถ้าผมไม่ให้ทำต้องไม่ทำ ถ้าทำตามที่ผมพูดได้ผมถึงจะพาพวก นายทั้งสองไป กันกับมิ่งตกลงตามที่ลุงบอกว่าจะทำตามทุกอย่าง เมื่อตกลงกันเรียบร้อย ทั้งสองจึงกลับที่พักเพื่อรอเวลานัดหมายกัน รุ่งเช้าของวันใหม่ ซึ่งเป็นเวลานัดหมายของการเดินป่า กันกับมิ่ง ก็ได้มาพบลุงตามเวลานัดหมายของวันใหม่ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินป่าอาถรรพ์ ซึ่งก็มีลุงเก่งเป็นคนนำทาง เข้าป่าอาถรรพ์ทั้งสามใช้เวลาเดินทาง แต่เช้าจนถึงเที่ยงก็ได้มาถึงกลางป่าใหญ่ ก็ได้มาหยุดยืนอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เจ้ากัน มหัศจรรย์จริงๆ ต้นไม้อะไรทั้งใหญ่ทั้งสวยขนาดนี้ ลุงเก่ง พ้นจากต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ไป จะเข้าเขตป่าอาถรรพ์แล้วนะ ต่อไปนี้เราจะไม่ยิงสัตว์ตัวไหน เป็นอันขาด เจ้ากันพยักหน้ารับรู้ในสิ่งที่ลุงเก่งบอก ส่วนเจ้ามิ่งยิ้มแต่ไม่พูดอะไร ลุงเก่ง แล้วมึงล่ะไอ้หนุ่ม เข้าใจที่กูพูดไหมเนี่ย เจ้ามิ่งจึงตอบลุงเก่งไปว่า รู้แล้วน่าพูดมากจังลุงนี่ ไอ้มิ่งตอบแบบไม่พอใจในคำพูดของลุง พูดจบ ลุงเก่งจึงเป็นคนพาเดินนำทางเข้าไปในป่าอาถรรพ์ เพียงก้าวแรกที่เหยียบย่างเข้าไปในป่าอาถรรพ์ก็รู้สึกเย็นวูบเข้าไปในร่างกาย จึงไม่รู้ว่าเกิดจากบรรยากาศหรือสิ่งที่มองไม่เห็นกันแน่ ลุงเก่งเดินนำหน้าพวกเขาลัดเลาะเข้าไปตามต้นไม้ใหญ่และซอกหินต่างๆ การมองไปรอบๆมีความรู้สึกว่า ก้อนหินใหญ่และต้นไม้ใหญ่ รู้สึกว่าเขามีชีวิตดูเหมือนขยับได้ ลุงเก่งจึงพูดขึ้นว่า ของทุกอย่างที่อยู่ในป่าอาถรรพ์นี้มีชีวิต ถ้าเราไม่ทำร้ายเขา เขาก็จะไม่ทำร้ายเราเป็นอันขาด สิ้นคำลุงเก่งพูด สักพักก็ได้ยินเสียงปืนดังสนั่นลั่นป่ามาจากทางด้านหลังของพวกเขา ปัง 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 เสียงปืนดังสนั่นลั่นป่า ดังขึ้นจากทางด้านหลังของทั้งสอง ไอ้มิ่ง เล็งปืนไปทางบางอย่าง กันกับลุงเก่งสะดุ้งตกใจที่เห็นเจ้ามิ่งยิงปืนใส่สัตว์ ทั้งๆที่ลุงเก่งได้เตือนไว้ตั้งแต่ตอนแรกที่เข้ามาในป่าแล้วว่าห้ามยิงสัตว์ทุกตัว เจ้ากัน อะไรวะไอ้มิ่ง มิ่ง ข้าเห็นเสือหรือตัวอะไรไม่รู้เลยยิงขู่มันไป เจ้ากัน มองไปเห็นลูกกวงนอนแน่นิ่งอยู่ตัวหนึ่ง จึงพูดขึ้นว่า มึงทำอะไรลงไปวะเนี่ย มึงยิงมันทำไม ลุงเก่ง นี่มึงทำอะไรวะ เดี๋ยวก็ได้ชิบหายกันหมด เจ้ามิ่ง เดี๋ยวไหลน่ะลุง แค่กวางตัวเดียว มันจะไปมีอะไรวะ สิ้นคำไอ้มิ่ง ท้องฟ้าก็เริ่มแปรปรวน เสียงดังสนั่น ฝนตกลงมาทันที ฟ้าร้องดังลั่น ดังสนั่นสั่นทั่วทั้งป่า ลุงเก่งรับรู้ทันทีว่าเป็นอาถรรพ์ของป่าที่กำลังจะเล่นงานพวกเขา ลุงเก่งจึงจับมือเจ้ากัน บอกให้วิ่งเพื่อที่จะหาที่หลบฝนและพายุ เจ้ากันจึงวิ่งตามลุงไป ส่วนเจ้ามิ่งมัวยุ่งอยู่กับกวงที่ตาย พอหันมามองหาลุงเก่งกับกันอีกที ก็รู้ว่าหายไปซะแล้ว จึงตะโกนร้องหาลุงเก่งกับเจ้ากัน พอสักพัก ก็ได้มีชายแก่คนหนึ่งเดินผ่านมา มิ่งจึงร้องถาม ลุงลุงลุงที่เดินผ่านมาน่ะ เมื่อกี้เห็นเพื่อนผมไหม ไม่รู้พวกเขาหายไปทางไหน ลุงเห็นบ้างไหมครับ ชายแก่คนนั้นจึงตอบขึ้นว่า ใครที่เข้ามาในป่าแห่งนี้ ไม่มีทางที่จะออกไปได้ มิ่งโกรธจัดที่ชายแก่คนนั้นพูดเช่นนั้น จึงพูดขู่ออกไปว่า จะพาข้าออกไปดีๆหรือจะกินลูกปืนข้าก่อนถึงจะพาข้าออกไปจากที่นี่วะ ชายชราหัวเราะ <laughs> ใบหน้าของชายชราจึงเปลี่ยนไปเป็นผีร้ายตอนนี้ หน้าของชายชราหน้าสยดสยองขึ้นมาทันที ไอ้มิ่ง มองดูอีกทีตกใจพูดอะไรไม่ออก จึงคว้าปืนยิงใส่ ผีร้ายตัวนั้นทันทีปังปัง ส่วนผีร้ายกลับไม่เป็นอะไรหนำซ้ำ ยังหัวเราะเยาะเย้ยไอ้มิ่งอีกต่างหาก <laughs> ใครที่หลงเข้ามาในป่าอาถรรพ์ของข้ามันต้องตาย พูดจบเจ้าผีร้ายก็ได้เดินเข้าไป หาไอ้มิ่งใช้มือที่เป็นกรงเล็บแหลมและทะลวงเข้าไปในหน้าอกของไอ้มิ่ง กระชากหัวใจของไอ้มิ่งออกมา กินแบบสดๆเลือดแดงเต็มปากผีร้าย ส่วนทางลุงเก่งและเจ้ากันยืนดู อยู่ข้างหลบ หินใหญ่ ก็เห็นเจ้าผีร้ายตัวนั้นด้วย จึงได้รู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับไอ้มิ่ง เจ้าผีร้ายพอจัดการกับไอ้มิ่งเสร็จ ก็ได้มุ่งเป้าไปที่คนทั้งสองอีกครั้ง ซึ่ง ใครที่เข้ามาในป่าอาถรรพ์เนี่ยแห่งนี้ จะหลบดีแค่ไหนก็จะไม่พ้นสายตาของเจ้าผีร้ายตัวนี้ไปได้ สักพักเจ้าผีร้าย ก็ได้มายืนอยู่เบื้องหน้าของลุงเก่งและกัน ลุงเก่งจึงคว้าปืน ที่ลงอาคมออกมายิงเจ้าผีร้าย ปังปัง เจ้าผีร้ายเลยล้มลงกับพื้น นอนแน่นิ่งไปสักพัก ส่วนลุงเก่งและกัน จึงได้วิ่งมุ่งหน้าหาทางออกจากป่าอาถรรพ์แห่งนี้ ผีร้ายตัวนั้น มันโดนปืนอาคมของลุงเก่งสักพักมันก็หายปวดแล้วก็วิ่งตามไปโดยจะเอาชีวิตของทั้งสองให้ได้ ลุงเก่ง และกันวิ่ง ล้มบ้างลุกบ้างแต่ก็ต้องวิ่งจนมาพบทางออกจากป่าอาถรรพ์ เจ้าผีร้ายตามมาติดๆพอมาถึงปากทางเข้าป่าอาถรรพ์ มันก็ไม่สามารถออกจากป่าอาถรรพ์แห่งนี้ได้ ส่วนลุงเก่งและกันจึงได้รอดชีวิตครั้งนี้มาแบบหวุดหวิด ส่วนเจ้ากันคงเข็ดไปอีกนาน เรื่องนี้เป็นคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่นะครับเล่าสู่กันต่อมา แต่จริงไม่จริงผมไม่รู้นะครับ เป็นแค่เรื่องเล่าขอบพระคุณ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ